ดุจสายน้ำหล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทรงสถิตทั่วแคว้นแดนไทยสิ้น เสด็จถึงทุกแห่งในแผ่นดิน แม้ในถิ่นแดนดงป่าพงไพร อันพระคุณล้นฟ้าหาที่สุด เปรียบประดุจบิดามาโปรดให้ ลูกทุกคนที่เห็นเป็นชาติไทย อยู่อาศัยร่มเงาพระบารมี ในวาระห้าธันวามหาราช ขอประนบกราบองค์พระทรงศรี ให้พระองค์ทรงเกษมแรเปรมปรี เป็นชีวีลูกหลานไทยไปตลอดกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีและพนักงาน